สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นคอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ โดยหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น เอส เอส ที ค่ะ โดยคาดว่าหุ้นตัวดังกล่าวนะคะ จะมีตัวเลขกำไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่อนข้างแรงค่ะ ซึ่งจะมีมูลค่าเหมาะสมค่อนข้างสูงนะคะ โดยลองมาดูวิธีประเมินอิงตัวเลขปัจจุบันนะคะ โดยมาใช้ อี พี เอส ที่ เก้า เดือน ที่ระดับ สองบาทห้าสิบเก้า สตางค์นะคะ ถ้าให้ค่า พี อี ที่ สิบ เท่าเนี่ย ก็จะเทียบเป็นมูลค่า ยี่สิบห้าบาทเก้าสิบ สตางค์แล้วค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ตอนนี้ค่ะ ราคานะคะ มีพฤติกรรมคือปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าหากลงก็ยังมีแรงรับอยู่นะคะ โดยเป็นหุ้น บลูชิพ ค่ะ ทำให้เด็กแนวคิดว่าจะต้องมีประเด็นสำคัญอะไรจ่ออยู่แน่ค่ะ ถึงทำให้ราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง คาดว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นปันผลก้อนโตค่ะ ซึ่งเด็กแนวว่าบริษัทนะคะ คงไม่อยากกระจายเป็นเงินสดแน่ เพราะว่ามีหนี้เกิดจากการกู้ยืมไปซื้อโอบองแปง ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดให้อัตราหนี้สินต่อทุนนะคะ ก็ คือการจ่ายเป็นหุ้นปันผลนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นเท่าไหร่ ก็ตามนะคะ อย่างเช่น อาทิสี่หุ้นเดิมได้หนึ่งหุ้นปันผล ก็จะคุ้มค่าคนที่เล่นนะคะ โดยแนะนำให้สะสมโลดเลยค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น พี เอ เอฟ ค่ะ โดยหุ้นตัวดังกล่าวนะคะ เด็กแนวว่าข่าวเรื่องประเด็นที่ผลประกอบการไตรมาสที่สี่จะออกมาทะลัก เพราะว่ามีการบันทึกรายได้จากการดำเนินงานนะคะ ก็ สามารถน่าจะมามากกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ เนื่องจากเฉลี่ยต่อไตรมาสนั้นบริษัทมีรายได้แค่ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท หากรับรู้เข้ามาขนาดนี้นะคะ ก็จะทำให้มีกำไรมากกว่าทุกไตรมาสนั่นเองค่ะ โดยเด็กแนวประเมินอีกอย่างนะคะ ก็คือเรื่องการแผนการล้างขาดทุนสะสมค่ะ ซึ่งปรับทุนให้สวยนะคะ ก็น่าจะมีเร็วๆนี้ เพราะว่าถ้าบริษัทไม่ทำอะไรกับทุนเลยเนี่ย ก็จะไม่รู้จะขยายธุรกิจอย่างไร หรืออาจจะทำให้จ่ายเงินปันผลได้ และถ้าจะหา partner เข้ามานะคะ ก็จะต้องทำให้ทุนเนียนกว่านี้ ซึ่งถ้ายังรกรุงรังอยู่ใครมาร่วมทุนเนี่ยอาจจะปวดหัว แล้วก็ยิ่งผู้บริหารนะคะ ซึ่งย้ายมาจาก global แล้วเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ ซึ่งการย้ายมาก็ต้องมีเป้าหมายอย่างแน่นอนนะคะ โดยตอนนี้นะคะมาดูโครงสร้างทุนเองนะคะ ก็จะพบว่าค่อนข้างไม่ดีค่ะ แล้วก็เนื่องจากมีข่าวทุนสะสม แล้วก็ส่วนต่ำรวมกันมากกว่าทุนชำระแล้ว ดังนั้นเนี่ยจะต้องล้างขาดทุนให้หมดนะคะ ซึ่งยังมีทุนที่ไม่ได้เรียกชำระอีกประมาณ สามร้อยหก ล้านหุ้น สามารถเรียกเพิ่มทุนได้ แล้วก็แจกวอร์เรนต์ไปพร้อมๆกันก็ได้ หรืออาจจะประกาศลดทุนก่อน แล้วก็ค่อยเรียกเพิ่มทุนกลับขึ้นมานะคะ ซึ่งเด็กแนวว่าต้องทำให้ได้ แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่าง ซึ่งดูจากราคาหุ้นตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างแปลกๆค่ะ โดยสถานะบริษัทส่วนทุนนะคะ ลดลงมาก แต่ราคาหุ้นเดินหน้าขึ้นอย่างเต็มตัวตั้งแต่มีผู้บริหารใหม่เข้ามา ก็แสดงว่าอาจจะมีของใหญ่อยู่ข้างในแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะระยะสั้นๆค่ะ ก็ประเมินแนวต้านไว้ที่ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ เด็กแนวแนะนำให้สะสมได้ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น พี ที ที จี ซี ค่ะ ให้ซื้อลงทุน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ เจ็ดสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปค่ะ ได้แก่หุ้น ที เค แนะนำให้ซื้อลงทุนเช่นกันค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ถึง สิบเอ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ และหุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น เอ พี ค่ะ ให้ซื้อเก็งกำไร ให้กรอบราคาไว้ที่ ห้าบาทหกสิบ สตางค์ถึง ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างนะคะ สำหรับหุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้นมิ้นนะคะ แนะนำให้หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สิบสอง บาทถึง สิบสอง สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปค่ะ ได้แก่หุ้น EPCO นะคะ หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ถึง หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ และหุ้น GEN นะคะ หุ้นดิ่งตัวสุดท้าย ให้ตอนนี้นะคะ เข้าเขตซื้อมากเกินไปแล้วค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สามสิบเอ็ด สตางค์ถึง สามสิบ สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ